สวัสดีครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับผมโอฟอร์ดปทุมนะครับในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมเช่นเดียวนะฮะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีกระบะในรุ่น Open Cab นะครับอีกหนึ่งคันพามาชมนะครับรุ่นนี้คือรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะฮะราคารุ่นนี้นะครับที่จำหน่ายคือ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท นะครับเป็นเครื่องยนต์เกียร์เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะฮะเกียร์ธรรมดา หก สปีด ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะฮะส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับนิวตันนะครับ เป็นแรงบิดที่มากที่สุดเลยนะครับในบรรดาขนาดของเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะก็มาดูกันเลยแล้วกันว่าคันนี้ แต่งยังไงให้กับลูกค้าบ้างนะครับนะ อันดับแรกเลยผมขออนุญาตมาที่ฝากระโปรงก่อนนะครับอันนี้เป็นสกู๊ปนะฮะฝากระโปรงทรงสูงนะครับเป็นแบบยกสูงนะฮะ ก็เป็นสีขาวตัดดำด้านนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวสติ๊กเกอร์นะฮะคำว่า Ranger นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นกระจังหน้านะทรง Raptor นะครับพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งหมดสามดวงนะฮะที่เป็นสีขาวๆนะครับ ส่วนตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับว่าต้องการสีอะไรนะครับ ส่วนกันชนด้านหน้านะครับเป็นกันชนเดิมนะครับเรามีการสั่งพ่นนะครับให้เป็น สีดำด้านนะครับเพื่อให้เข้ากับตัว ตัวกระจังนะครับตัวนี้นะฮะก็ดู สปอร์ตด้วยแล้วดูดุดันด้วยนะครับ ส่วนถัดมานะฮะอันนี้ก็คือเป็นไฟตัดหมอกนะครับอันนี้เราติดตั้งเพิ่มนะครับให้กับลูกค้านะครับ มาดูระบบไฟฮะ อันนี้คือเรา เรามีการอัปเกรดไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า Mustang นะซึ่งเราเอาโคมเดิมนะครับเอาตัวไฟเดิมนะทำการ ใส่ของเข้าไปนะครับก็คือจะมีตัว แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเป็น daytime นะครับ แล้วก็พร้อมกับตัว วงแหวนตัวนี้แล้วก็ตัวเลนส์ลูกแก้วที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะฮะแล้วก็ ตัวสามขีดตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นครีบนะฮะสาม ก็จะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคือไฟเดิมนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนโคมใหม่ให้ลูกค้านะครับเป็นโคมแท้ๆเลยนะฮะ ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับ พร้อมกับล้อแม็กลายดอกไม้นะครับนะฮะ ขนาดขอบสิบหกนิ้ว นะครับยางที่ห้าก็จะเป็นสองหกห้า เจ็ดสิบนะครับอ่าก็ยางตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นยางที่นุ่มนะครับแล้วก็วิ่งบนท้องถนนก็เกาะถนนดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นหรือว่าทาง ทางดำนะครับทางดำก็คือถนนลาดยางหรือว่าคอนกรีตพวกนี้นะครับ ช่วงล่างข้างหน้านะครับเป็นระบบปีกนกนะฮะแล้วก็โช้คพร้อมคอยคอยสปริงนะครับที่มีขนาดใหญ่นะฮะ ก็สามารถที่จะทำให้ช่วงล่างของ Ford เนี่ยมีความหนึบมากเลยทีเดียวนะครับ เอ็กซ์ แอล Passport นะฮะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่อยู่บริเวณด้านข้างบริเวณแก้มนะครับ เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับนะฮะ พร้อมกับกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ สีดำ แล้วก็มองไกลๆหน่อยนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้นะครับ เรามีแบบนะฮะให้ลูกค้าได้ชม เอ่อ เกือบเกือบร้อยลายเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าลูกค้ามีไอเดียลายนะฮะก็สามารถให้เราดูได้นะครับนะฮะเราก็จะ ทำการเอาไป draft นะครับ หรือว่า Copy นะฮะลายที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกันศาสตร์นะครับ บริเวณประตูแล้วบริเวณแคปนะครับ พร้อมกับตัวราวหลังคานะครับ สีดำด้าน อันนี้ต้องบอกก่อนเช่นเช่นกันนะครับ ว่าอันนี้คือเราติดเพื่อความดุดันและความสวยงามนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ตัวราวหลังคา roll bar เหล็กนะฮะ เป็นแบรนด์ของ Outlander นะครับ ที่มีความแข็งแรงนะฮะแล้วดูบึกบึนมากนะครับ ถึงได้นิยมเอามาใส่กันนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็กระบะเนี่ยนะฮะสามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะครับนะฮะ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ เพราะว่าตัวคัสซีของเรานะครับ เป็นคัสซี ขนาดชิ้นเดียวนะครับ ที่ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมต่อนะฮะสามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมหรือว่า หนึ่งจุดสาม ตัน และที่สำคัญคือเราสามารถที่จะลุยนะครับ น้ำได้ระดับถึง แปดสิบ เซนนะครับ แต่อันนี้คือเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อลุยนะครับ แต่คือบอกให้รับทราบว่าคือรถ ฟอร์ดเนี่ย สามารถลุยน้ำได้โดยที่ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่มีปัญหานะครับนะเพราะว่าตำแหน่งของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในเครื่องยนต์นะฮะหรือบริเวณ หน้ารถต่างๆนะครับ จะอยู่เหนือขึ้นมานะครับ ไม่ได้อยู่บริเวณ ด้านล่างของตัวรถนะครับนะฮะ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังหรือว่าด้านท้ายนะฮะก็จะมีชุดครอบไฟท้ายนะเป็นสีดำด้านพร้อมกับเบ้าแบบมีดาบนะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์นะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ต ตัวกันชนหลังนะครับ อันนี้เป็นกันชนหลังเดิมๆนะครับ ของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ที่เป็นตัว Open Cab นะครับ เป็นสีดำดำเงานะครับ ตัวนี้นะฮะก็ ดูสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถยนต์ กระบะ Ford นะฮะ ทุกรุ่นนะครับ ตอนเดียวนะฮะรุ่นแคป สี่ประตูนะครับ หรือหรือว่าจะเป็น เอ่อ Ford Everest นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ โอฟอร์ดปทุมนะครับนะครับ ก็ แต่งให้ตามเอ่อรีที่รีวิวเข้าไปนะครับนะฮะโปรโมชั่นต่างๆนะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนยังไงบอกเรามาครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ